สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับเส้นบนฝ่ามือเส้นที่จะทำให้บุคคลผู้นั้นนะครับ จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ครับยังไงทุกท่านก็ลองแบมือทั้งสองข้างมาดูไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้กันได้เลยนะครับ เผื่อท่านใดบ้างนะครับ ที่จะทำให้มีโอกาสที่จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้นะครับ ครับถ้าหากว่าฝ่ามือซ้ายหรือว่าขวาของบุคคลท่านใดนะครับ ที่เกิดมีเส้นอาทิตย์นะครับ เส้นอาทิตย์ที่สวยนะครับ วิ่งขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ และเส้นอาทิตย์นี้นะครับ ก็ไม่มีเส้นอุปสรรคใดๆมาตัดขวางหรือว่าตัดผ่านนะครับ และบนบริเวณที่เนินอาทิตย์นี้นะครับ ที่ใต้นิ้วนางนี้นะครับ เป็นเนินที่นูนอวบสวยสมบูรณ์ดีไม่แฟบไม่แบนด้วยนะครับ ก็จะหมายความว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ บุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็จะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังนะครับ และก็จะได้รับประสบความสำเร็จในทางด้านธุรกิจการงานอย่างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ และยิ่งหากว่าบุคคลท่านใดนะครับ ที่ในช่วงของปลายของเส้นอาทิตย์นี้นะครับ เกิดแตกออกเป็นสามแฉกนะครับ หรือว่าแตกออกเป็นตรีศูนย์นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แตกออกเป็นตรีศูนย์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ยิ่งจะแสดงว่าบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ต่อไปในภายภาคหน้าก็จะได้รับหรือว่าจะมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับ พร้อมพรั่งด้วยเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าบุคคลท่านใดนะครับ ที่มีเส้นวาสนากำเนิดเกิดมาจากบริเวณที่เนินจันทร์นะครับ ในส่วนบริเวณนี้ก็คือบริเวณของเนินจันทร์นะครับ แล้วก็มีเส้นวาสนาเกิดที่บนบริเวณเนินจันทร์นี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วช่วงปลายของเส้นวาสนานี้นะครับ ก็เกิดมีเส้นแตกออกจากเส้นวาสนานี้นะครับ แล้วพุ่งไปยังที่เนินอาทิตย์บ้างนะครับ แล้วก็ยังพุ่งไปยังที่เนินพฤหัสบ้างนะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ท่านผู้นั้นนะครับ ก็จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทองจากการประกอบสัมมาอาชีพการงานนะครับ และจะมีธุรกิจการงานที่ใหญ่โต และก็ยังจะเป็นบุคคลที่มักจะสนใจใฝ่รู้ในธรรมะ และก็มักจะชอบทำบุญสุนทานอยู่เสมอๆครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่าบุคคลท่านใดที่มีเส้นพุทธที่ยาวสวยนะครับ เส้นพุทธที่ยาวสวยในลักษณะ แบบนี้นะครับ และเส้นพุทธนี้นะครับ ก็ต้องไม่มีเส้นอุปสรรคหรือว่าเส้นร้ายใดๆมาตัดผ่านหรือว่าตัดขวางนะครับ แล้วในขณะเดียวกันนี้นะครับ ก็มีเส้นที่แตกแยกพุ่งไปยังที่เนินอาทิตย์บ้าง หรือว่าที่ใต้นิ้วนางบ้างนะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแปลว่าดวงชะตาของบุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ต่อไปในภายภาคหน้านะครับ บุคคลท่านผู้นั้นนะครับ ก็จะได้รับประสบความสำเร็จอย่างสูง จากการทำธุรกิจทำมาค้าขายที่ใหญ่โตนะครับ และก็จะเป็นบุคคลที่มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงดีนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วย มีหนำซ้ำนะครับ กับบุคคลที่มีเส้นพุทธในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปในภายภาคหน้านะครับ บุคคลที่มีเส้นพุทธในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทอง มั่งมีสีสุขขึ้นมาได้ อันเนื่องมาจากการทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองครับ ครับสำหรับใครที่มีเส้นลายมือเหมือนกับผมที่ได้มาอธิบายทำคลิปนี้ไว้นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้นั้นด้วยนะครับ เพราะท่านก็จะเป็นบุคคลที่มีโอกาสมากนะครับ ที่จะได้รับประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ